เกษตรมีดีวันนี้นะคะ ขอพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเกษตรกรผู้ปลูกผัก ที่พอจะหารายได้จากการขายผักได้บ้างนะคะ แต่แหมประสบกับปัญหานะคะในเรื่องของราคาแล้วก็การขนส่ง จนวันหนึ่งค่ะได้เปลี่ยนความคิดมาทำสวนมะม่วง ในพื้นที่กว่า3ไร่ เนื่องจากพี่คนนี้เห็นว่ามะม่วงหนึ่งต้นนั้น สามารถสร้างรายได้มากกว่าหลายคนคิดไว้ซะอีกนะคะ ผลมะม่วงก็ขายได้ กิ่งก้านก็ทำเป็นต้นพันธุ์ได้ เอาเป็นว่าเขาสามารถมีรายได้มากมายจากเจ้ามะม่วงเนี่ยแหละค่ะ ที่นี่เขามีทั้งพันธุ์นำเข้าจากต่างประเทศ และที่เด็ดสุดไปกว่านั้น ยังมีการอนุรักษ์มะม่วงสายพันธุ์ดั้งเดิมของจังหวัดนนทบุรี เรียกว่าอาจจะถูกลืมไปแล้วก็ได้นะคะ
ที่สวนนี่ก็จะมีพันธุ์ยูเหวินยูเหวินนี่ก็คือหนึ่งมันจะใหญ่ถ้าสมบูรณ์จะใหญ่แล้วก็หวาน ความหวานนี่ก็คือได้ความหวานใกล้เคียงกับน้ำดอกไม้กิมหง หรืออีกชื่อหนึ่งเขาเรียกเขียวสามรสเขายังไม่ได้พัฒนาเรื่องผิวที่เปลือกเนี่ยว่ามันเป็นสี นะครับและหลังจากนั้นเขามาพัฒนาผสมที่เปลือก เนี่ยครับโชคไพบูลย์ นะครับ มันใหญ่ ถ้าใหญ่สุดก็ถึงผมเคยสร้างได้ถึง2โล7 2โล8สายพันธุ์ R2 ที่มาจากประเทศออสเตรเลีย คือนำเข้ามาประมาณสักร่วม 20 ปีแล้วล่ะแต่บางคนก็ยังไม่รู้จักทั่วไปคือมะม่วงที่ของดั้งเดิมของจังหวัดนนท์ที่ถูกลืมก็คือน้ำตาลเตา ถิ่นกำเนิดนี่คืออยู่อำเภอบางกรวยนะครับ แต่ตัวเนี้ยพี่ชายได้มาโดยบังเอิญแล้วตัวนี้คือความหวานนี่หวานวัดได้ถึง 25 บิก
บอกได้เลยค่ะว่าแต่ละสายพันธุ์ของที่นี่จะมีรสชาติและลักษณะของผลที่มีความแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับการดูแลและระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวที่เหมาะสม ส่วนการขยายพันธุ์ของสวนแห่งนี้ก็เป็นลักษณะของการฝากยอดเลี้ยงไว้กับต้นแม่พันธุ์ทำให้ได้มะม่วงหลายสายพันธุ์อยู่ในต้นเดียวกัน และกำลังเป็นที่นิยมของลูกค้าเป็นจำนวนมาก อยากได้พันธุ์อะไรรวมๆกันในต้นเดียวก็สามารถทำได้ พี่เขาจัดให้ได้เลยค่ะ
แฟนซีนี่ก็ เริ่มคิดเองและลูกค้าเขาบางทีลูกค้าเขาก็อยากได้ก็คือบอกว่าทำได้ไหมเหมาะสำหรับสถานที่ของลูกค้าเนี่ยน้อยนะครับแต่เขาอยากจะปลูกหลายต้นไม่สามารถจะปลูกได้ เขาก็เลยอยากได้เป็นแฟนซีหรือว่าลูกค้าเจาะจงสายพันธุ์เราถึงทำ อย่างเช่นอันนี้นะครับที่ขยายพันธุ์แฟนซี คือเรายอดไม่อ่อนจัด เราก็จะเอายอดประมาณเขียวเข้มๆแล้วเราก็จะดูว่ายอดมันอวบๆเต่งๆแล้วเราก็มาตัด ฝาก ยอดนี้ไว้
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะ สามารถเดินทางมาเยี่ยมชมได้ที่สวนมะม่วงแฟนซีอมรพันไม้อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี หรือจะแวะไปที่ตลาดน้ำลำพญาก็ได้ค่ะ รับรองนะคะ ว่าคุณผู้ชมจะได้พันไม้แฟนซีที่มีคุณภาพอย่างแน่นอนค่ะ